ถ้าหากจะพูดถึงสิ่งที่ทำให้แฟนๆมีความสุขในซีซั่นนี้ครับ แล้วเราชาวยูไนเต็ดนั้นนอกจากการได้แชมป์ก็คงเป็นการได้เห็นเหล่าบรรดานักเตะเยาวชนนักเตะจากอะคาเดมี่เหล่าลูกหลอกคะนองของทัพปีศาจแดงครับได้เติบโตและก็เปล่งประกายขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมชุดใหญ่ สำหรับซีซั่นนี้หนึ่งในความสุขที่ว่าครับก็คือนักเตะคนนี้ที่ชื่อว่าคอบบี้ไมนู เดี๋ยวเราครับจะไปดูเรื่องราวของเขากันว่าเติบโตมายังไงและมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง ในอาณาเขตฟุตบอลคลิปนี้ครับ สวัสดีแฟนๆปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ หลังจากซีซั่นที่ยากลำบากของแมนยูไนเต็ดทีมเราครับสามารถจบซีซั่นนี้ด้วยการคว้าถ้วยแชมป์เพิ่มมาใส่ตู้ได้อีกหนึ่งใบอย่างถ้วย เอฟ เอ ครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มภาพรวมปีนี้อาจจะดูกระท่อนกระแท่นไปสักหน่อยแต่ว่าอย่างน้อยๆครับเราก็ยังมีเรื่องราวให้พอได้สดชื่นขึ้นมาบ้าง อย่างการได้แชมป์จากทั้งทีมชุดใหญ่ทีมหญิงและก็ทีมชุด ยู สิบแปด ครับ รวมถึงการที่ทีมครับได้ผลักดันให้นักเตะจากอะคาเดมี่ขึ้นมามีบทบาทกับทีมชุดใหญ่ซึ่งสำหรับปีนี้แม้จะมีหลายคนครับที่วนเวียนกันขึ้นมาให้ได้เห็นหน้าค่าตาไม่ว่าจะเป็นช้างอเลฮันโดกานาโชวิลลี่คัมบาร่าหรือแม้แต่อีธานวิสลีย์ แต่มันก็มีหนึ่งคนครับที่ถูกยกย่องจนโดดเด่นมากๆในซีซั่นนี้รวมถึงณขณะนี้ด้วยนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคอบบี้ไมนู ไมนูครับมีชื่อเต็มว่าคอบบี้บัวเต็งไมนูเกิดวันที่ สิบเก้า เมษายนปี สองพันห้า เติบโตขึ้นมาในย่านสต็อกพอร์ตในเมืองแมนเชสเตอร์พ่อของเขาครับมีชื่อว่าเฟลิกไมนูส่วนแม่นั้นชื่อเอเบนาเฮโล พวกเขาครับถือว่าเป็นกลุ่มครอบครัวอพยพชาวกานาและก็ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไม่ได้ขัดสนหรือว่าลำบากอะไร โดยที่ครอบครัวนี้ครับมีลูกทั้งหมดสี่คนและคอบบี้นั้นเป็นลูกคนรองของครอบครัวครับ เขาได้เติบโตขึ้นมาด้วยความชื่นชอบในการเล่นฟุตบอลในตอนอายุเพียงห้าขวบครับเจ้าตัวได้มีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมโรงเรียนอย่างชางชิลเดลแอนด์เกสเล่เป็นการแข่งฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกินหกปีครับ โดยที่ในการแข่งขันครั้งนั้นมีแมวมองจากยูไนเต็ดมาส่องฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูคนนี้ไปด้วยในนัดดังกล่าวนั้นครับเขาได้ลงเล่นในตำแหน่งของกองหน้าและก็ปีกซึ่งเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของเจ้าตัวในการเล่นช่วงแรกเลยครับ โค้ชของทีมโรงเรียนชิลเดลแอนด์เกสลีย์ครับในเวลานั้นได้เคยบอกไว้ว่าไมนูนั้นเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆมากเกินกว่าช่วงวัยที่เขากำลังลงเตะเขาเข้ากับฟุตบอลได้ดีและก็มีการวางเท้าที่แม่นยำเป็นเด็กที่โดดเด่นตั้งแต่แรกรวดเร็วแข็งแกร่งและมีทักษะที่ยอดเยี่ยมด้วยขณะที่นอกสนามครับอดีตโค้ชของเขาก็เล่าว่าไมนูนั้นค่อนข้างจะเป็นคนเงียบๆแต่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดูมีความคิดเชิงบวกและยังพร้อมเผชิญหน้ากับแรงกดดันได้ดีอีกด้วย และทีนี้ก็วกกลับมาเรื่องของการแข่งต่อครับเพราะว่าหลังจากการแข่งนั้นสิ้นสุดลงทีมงานของยูไนเต็ดครับก็ได้ล็อกเป้าหมายเจ้าหนูคนนี้ไว้ก็จะทิ้งให้ช่วงเวลาของไมนูครับค่อยๆเติบโตขึ้นในอายุที่พอเหมาะพอควร จนคอบบี้ครับเข้าสู่ช่วงอายุเก้าขวบแมวมองของยูไนเต็ดก็เข้าไปติดต่อครอบครัวของคอบบี้อีกครั้งว่าอยากให้เด็กคนนี้เข้ามาอยู่กับทีมเยาวชน แต่ว่าด้วยที่ปัจจุบันครับในเมืองแมนเชสเตอร์นั้นต้องยอมรับว่าอะคาเดมี่ของทางซิตี้เองก็ต้องถือว่าพัฒนามาไกลมากๆและก็ดูจะพร้อมกว่าด้วยในทุกด้าน แต่ว่าสุดท้ายครับไมนูเองก็เลือกตามเสียงหัวใจของตัวเองมาเล่นให้กับยูไนเต็ด คอบบี้ครับมักจะถูกจับมาเล่นแบกอายุในทุกๆระดับ เช่นตอนอายุ สิบสาม ครับเขาจะต้องขยับไปเล่นในทีมชุด ยู สิบหก ส่วนตอน สิบหก ปีนั้นก็ถูกขยับขึ้นไปเล่นในชุด ยู สิบแปด ต่อ จนถึงขั้นอดีตโค้ชทีมชุดอะคาเดมี่ตอนนั้นครับต้องลองส่งเขาไปเล่นในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แต่มันก็เหมือนจะหนักเกินไปสำหรับไมนูครับเขามีเป๋ไปพักหนึ่งจนถูกส่งตัวกลับมาให้กลับมาเล่นในชุด ยู สิบแปด เหมือนเดิมครับ ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นนั้นก็อาจจะเกิดอาการใจฝ่อได้ไม่ต้องเจอเหตุการณ์ดังกล่าวครับ แต่สำหรับไมนูณตอนนั้นเขาดูจะอยากเอาชนะขีดจำกัดที่เขาเจอมากขึ้นไปอีกจากคำบอกเล่าของโค้ชทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เล่าไว้ว่า เขาได้เห็นไมนูครับยืนจ้องข้อความหน้าทางเข้าประตูอะคาเดมี่ป้ายนั้นครับมีข้อความที่เขียนแปลเป็นภาษาไทยไว้ว่าผู้ชนะทุกคนล้วนเคยเป็นมือใหม่ และใต้ตัวอักษรนั้นครับเป็นภาพของใบหน้าเหล่านักเตะที่ถูกยกย่องว่าเป็นความภาคภูมิใจของอะคาเดมี่อย่างทางเซอร์บ๊อบบี้ชาตันพอลสโคเดวิดแบ็คแฮมรวมไปถึงทางมาคัสแรดฟอร์ด ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเลยครับอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากที่จะเอาชนะตัวเองให้ได้เข้าไปอีก โดยที่โค้ชครับยังบอกไว้อีกว่าจุดแข็งของทางไมนูนั้นคือความกล้าหาญความสงบนิ่งเขาเข้าใจทุกอย่างได้อย่างง่ายดายเขาเข้าใจว่านักเตะดาวรุ่งนั้นล้วนต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากหากต้องการจะรอดไปก็ต้องกระโจนเข้าใส่ความท้าทายนั้นไมนูครับจะเก่งมากๆตอนที่เขาได้ครอบครองบอลถ้าคุณให้เขาอยู่หน้าปากประตูคู่แข่งเขาจะสามารถครองบอลได้และถ้าคุณให้เขาเล่นเกมรับเขาจะสามารถอยู่หน้ากรอบเขตโทษและจะเป็นคนที่คอยแย่งบอลแบบกัดไม่ปล่อย ไมนูครับอาจจะเป็นคนเงียบๆแต่ภายในความเงียบนั้นคือความมั่นใจเขาสงบและเขาคิดถึงสิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเวลาเขาพัฒนาสิ่งเหล่านี้ตลอดและเขาก็ไม่ได้ชอบที่จะป่าวประกาศให้ใครต้องมารับรู้เรื่องเหล่านั้น ซึ่งในตอนที่ได้เล่นชุด ยู สิบแปด ครับตำแหน่งหลักของไมนูคือปีกและกองหน้าโดยเขาครับสามารถทำประตูได้บ่อยๆแต่จนและจนรอดการมาถึงของปีกดาวรุ่งอีกคนนึงชาวอาร์เจนตินาครับอย่างอเลฮันโดกานาโชทำให้เขาครับถูกปรับตำแหน่งไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางแทนซึ่งเจ้าตัวเองครับก็เคยออกมาบอกกับรายการของสโมสรแบบติดตลกว่าตอนนั้นเขาสามารถเล่นในทุกตำแหน่งที่โค้ชสั่งแต่ด้วยที่ตัวเขาเองครับชอบที่จะเล่นปีกและกองหน้าแต่การมาของกานาโชนั้นทำให้เขาต้องยอมมันจริงๆแม้ตอนนั้นเองครับเขาไม่อยากจะเปลี่ยนตำแหน่งเองก็ตาม และด้วยความขยันและความเอาจริงเอาจังครับในทุกช่วงเย็นของการฝึกซ้อมกับทีม ยู สิบแปด สิ่งที่คอบบี้ไมนูทำทุกครั้งครับคือเขาจะอยู่ซ้อมคู่กับชางกานาโชเป็นคู่สุดท้ายก่อนจะออกจากสนามและก็นั่งกินข้าวกับเพื่อนซี้ชนิดที่ไปไหนตัวติดกันตลอดก่อนที่ทั้งคู่ครับจะเป็นสองผู้เล่นกำลังสำคัญพาทีมชุด ยู สิบแปด ขึ้นไปคว้าแชมป์ เอฟ เอ ยุทธครับมาครองไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ได้ ส่งผลให้รายชื่อของทั้งคู่ครับเลยถูกเฮดโค้ชอย่างทางเอริกเทนฮากสนใจดึงตัวมาฝึกซ้อมในทีมชุดใหญ่ และในปี สองพันยี่สิบสาม ครับโอกาสของคอบบี้ไมนูถือว่ามาช้ากว่าโอกาสของเพื่อนซี้อย่างอเลฮันโดกานาโชที่ได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ไปบ้างแล้วและกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญครับในขณะที่คอบบี้นั้นทำได้เพียงแค่ซ้อมและซ้อมเพื่อรอโอกาสในการลงเล่นจนกระทั่งเขาครับได้โอกาสจากเอริกเทนฮากขึ้นมาเป็นทีมชุดใหญ่เพื่อแก้ปัญหาในการอุดตำแหน่งกองกลางตัวรับหมายเลขหกในช่วงเวลานั้นครับที่คาเซมิโร่มีอาการบาดเจ็บและไม่พร้อมลงสนาม สิ่งที่เทนฮากชมไมนูครับในฐานะนักเตะที่ถูกส่งลงสนามไปและทำผลงานได้ดีในทันทีนั้นคือการเป็นนักเตะที่มีเซนส์ดีครับสามารถเล่นไปคิดไปได้และก็ยังเป็นคุณสมบัติที่ดีที่ทำให้เขานั้นพัฒนาขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ไมนูครับประเดิมสนามครั้งแรกในเกมคาราบาวคัพซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เป็นนัดที่เจอกับทางชาลตันแอตเลติกครับโดยเขาได้ลงไปคุมเกมในแดนกลางแม้ผลงานในวันนั้นจะไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ก็ถือว่ามีส่วนร่วมพอสมควรในเกมดังกล่าวครับ และช่วยทีมเอาชนะทางชาลตันแอตเลติกไป สามต่อศูนย์ ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ หกสิบ จนกระทั่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นขึ้นครับปัญหาเดิมของทางยูไนเต็ดนั้นยังคงไม่หมดไปปัญหากองกลางตัวหลักเผชิญกับอาการบาดเจ็บทั้งคาซิมิโลเมสันเมาส์รวมถึงคริสเตียนอีริกเซนพวกเขาทั้งหมดครับไม่สามารถที่จะลงเตะได้และช่วงเวลาดังกล่าวที่นักเตะหายไปพร้อมๆกันครับก็ดันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆกับเกมที่รออยู่คือเกมแดงเดือดพวกเขาครับจะต้องไปเยือนทางลิเวอร์พูล โดยในช่วงเวลาดังกล่าวครับเอริกเทนฮากนั้นตัดสินใจจะส่งเจ้าหนูไมนูวัยสิบแปดปีให้ได้มีโอกาสลงสนามในเกมดังกล่าว ก่อนที่หลังจากนั้นครับเจ้าตัวจะสามารถทำฟอร์มยึดตำแหน่งกองกลางตัวจริงของทีมไว้ในมือได้อยู่หมัด ด้วยสไตล์การเล่นที่ชาญฉลาดพร้อมการเข้าบอลที่หนักหน่วงทำให้เขาครับก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะชุดใหญ่ของปีศาจแดงได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่คอบบี้ครับได้ลงสนามในนามทีมชุดใหญ่ไปแล้วกว่า สามสิบห้า เกมทำไป ห้า ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์และในช่วงปลายฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับเขาได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรหรือรางวัลจิมมี่เมอร์ฟี่อวอร์ดด้วย คอบบี้ครับได้รับคำยกย่องชื่นชมค่อนข้างจะเยอะจากเหล่าตำนานนักเตะไม่ว่าจะเป็นทั้งพอลสโคที่ชมถึงขนาดที่ว่าคอบบี้นั้นเก่งกว่าตัวเองเป็นสิบเท่าในตอนที่อายุไล่เลี่ยกันหรือแม้แต่เนมายาวิดิชครับที่ชมไมนูไว้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านเกมที่ทำให้เขาต้องนึกไปถึงลูก้าโมดริชในบางครั้งเลยทีเดียว ขณะที่ทางลีโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ได้ออกมาชื่นชมเหมือนกันและก็ยกย่องว่าไมนูครับทำให้เขานึกถึงยอดอดีตมิดฟิลด์ชาวดัตช์อย่างทางคาร์เลนเซดอฟทั้งวิธีการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขันวิธีการควบคุมบอลและการใช้ร่างกายในบางจังหวะด้วย ส่วนลอยคีนครับก็ได้ออกมาบอกเช่นกันว่าคอบบี้ไมนูนั้นมีศักยภาพมากพอที่จะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกได้พร้อมทั้งยังมีเพื่อนรุ่นพี่ร่วมทีมชาติอย่างทางจูดเบลลิงแฮมครับที่ก็ถึงกับเอ่ยปากชมในเกมที่เล่นด้วยกันว่าคอบบี้นั้นสามารถทำได้ดีเลยในเกมดังกล่าวตัวจูดเองรู้ว่ามันยากแค่ไหนที่มีเสียงโห่ร้องและผู้คนกำลังกดดันมากมายแต่ก็แน่นอนว่าคอบบี้นั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและเขาจะมีอนาคตที่น่าอัศจรรย์กับทางยูไนเต็ดและหวังว่าจะเป็นกับทีมชาติอังกฤษด้วย รวมถึงนักเตะอย่างแกรี่เนวิลเองครับก็ยังบอกว่านักเตะคนนี้แหละครับเป็นนักเตะที่ทีมอย่างซิตี้ต้องการแน่ๆนักเตะแบบนี้เป็นนักเตะที่เป๊ปอยากได้แต่โคตรจะดีเลยที่เขาอยู่ที่ยูไนเต็ด และจนถึงตอนนี้ครับแกเร็ธ เซาเกตนายใหญ่ของทัพสิงโตคำรามได้เรียกตัวคอบบี้ครับขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่หลังจากที่เจ้าตัวนั้นลงเล่นในทีมชาติอังกฤษมาครบทุกชุดทั้งยังเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ขุนพลที่จะได้ไปลุยกันต่อในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ คนนี้อีกด้วยครับ และเรามาติดตามไปพร้อมๆกันครับสำหรับเจ้าหนูคอบบี้ว่าเขาจะสามารถพุ่งทะยานไปได้สุดที่แค่ไหนจะข้ามผ่านคำว่าดาวรุ่งไปถึงจุดที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าและจะยังสามารถรักษามาตรฐานการเล่นในสนามบวกกับการรับมือสิ่งเร้าต่างๆนานารวมไปถึงปัญหาต่างๆได้ดีสักแค่ไหน มาคอยกันลุ้นกันเชียร์กันต่อครับกับไอเด็กคนนี้คอบบี้ไมนู และทุกคนแหละครับคิดเห็นยังไงกันบ้างครับไอ้หนูคนนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเข้ามาที่ด้านล่างได้เลย และฝากกดไลค์กดหัวใจกด ซับสไครบ์ และกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ